ย้อนกลับไป ช่วงสักกลางปี หกสิบสี่ ปีที่แล้วเนี่ยหลายคนคงไม่ลืมภาพของการที่มีผู้ป่วยล้นโรงพยาบาล เราพบผู้เสียชีวิตที่นอนอยู่ข้างถนนก็มีตามพื้นบ้านต่างๆก็มีในหลายจุดที่เราลงพื้นที่ไปทำข่าวกันไปภาพเหล่านั้นหลายคนก็กังวลเหมือนกันนะครับว่าที่สุดแล้วเนี่ยมันจะกลับมาอีกไหมเมื่อเจ้าโอมิครอนนั้นระบาดค่อนข้างเพิ่มสูงมากขึ้นเรื่อยๆวันนี้เรื่องหนึ่งที่อยากจะให้ติดตามกันก็คือว่าแนวทางณวันนี้ของการที่ถ้าเกิดวันหนึ่งเราต้องติดเชื้อ บางคนยังนึกภาพไม่ออกว่าต้องทำอย่างไรจะหันซ้ายหันขวาไปพึ่งพาใครติดตามจากรายงานพิเศษชิ้นนี้ครับ
ผู้ติดเชื้อมาได้สามแบบ ถูกตรวจจากหน่วยเชิงรุก เป็นคนประเมินอาการเลยนะครับ
คุณย่าเนี่ยติดแล้วนะครับ ไปตรวจมาคุณย่าติดแล้ว แล้วก็ทารกน้องนะครับอายุแปดเดือนเนี่ยติดนะครับ
ทันทีที่ถึงโรงพยาบาลเด็กผู้เป็นญาติรีบอุ้มหลานวัยแปดเดือนลงจากรถหลังหลานหายใจติดขัดไข้สูงผลพวงมาจากติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพื่อส่งถึงมือหมอรักษาให้เร็วที่สุด โดยก่อนหน้านี้ปู่ย่าสุดทุกข์ใจหลานป่วยหนักขับรถตระเวนสามจังหวัดตั้งแต่สองทุ่มถึงตีสองแต่ไม่มีโรงพยาบาลไหนรับรักษากระทั่งทีมสายไหมต้องรอดช่วยประสานนำส่งโรงพยาบาลเด็กได้สำเร็จ นี่เป็นเพียงหนึ่งในกรณีของผู้ป่วยโควิดเท่านั้นแต่สะท้อนได้ชัดในแง่ความทุกข์ยากในการเข้ารับการรักษายิ่งช่วงนี้ผู้ป่วยติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นมีทุกเพศทุกวัยซ้ำร้ายโควิดระบาดเป็นวงกว้าง การตรวจ ATK คัดกรองหาเชื้อโควิดเบื้องต้นเป็นสิ่งสำคัญและจำเป็นเพื่อประเมินเข้ารับการรักษาหากผลตรวจ ATK พบว่าติดเชื้อและผู้ป่วยมีอาการป่วยหรือมีความเสี่ยงให้ประสานสปสช.โทร หนึ่งสามสามศูนย์ หรือ call center ประจำจังหวัดอำเภอเพื่อส่งตรวจ RT-PCR และเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลแต่หากผลตรวจ ATK เป็นบวกแต่ไม่มีอาการหรืออาการน้อยจะรักษาตัวอยู่ที่บ้านหรือศูนย์พักคอยหรือศูนย์กักแยกตัวชุมชนหากอาการเปลี่ยนแปลงหนักขึ้นจะถูกส่งรักษาที่โรงพยาบาล แต่หากผลตรวจ ATK ไม่ติดเชื้อแต่มีความเสี่ยงอย่าเพิ่งวางใจให้กักตัวเองดูอาการและตรวจ ATK ทุกๆสามวันและหากพบว่าติดเชื้อจะเข้าสู่กระบวนการรักษาตามขั้นตอนเช่นกัน
ผู้ติดเชื้อมาได้สามแบบนะครับ ข้างบนนี้สองแบบ ก็คือเดินไปที่โรงพยาบาล หรือถูกตรวจจากหน่วยเชิงรุก เราก็จะให้หน่วยเหล่านั้น ก็คือโรงพยาบาล คลินิก สถานพยาบาล หรือแม้กระทั่งหน่วยตรวจเชิงรุก เป็นคนประเมินอาการเลยนะครับ ไม่ต้องติดต่อ หนึ่งสามสามศูนย์ อีก ถ้าเป็นการตรวจที่สถานพยาบาล หรือหน่วยตรวจเชิงรุกหน้างาน
ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าปลายทางรักษาที่โรงพยาบาลดูเหมือนว่าตอนนี้เตียงรองรับผู้ป่วยโควิดมีจำนวนจำกัดสวนทางกับผู้ป่วยที่นับวันเพิ่มมากขึ้น อีกความหวังของคนไทยคาดหวังไว้ว่าภาพของคนป่วยที่ไร้ที่รักษาหรือล้นโรงพยาบาลรวมถึงผู้ป่วยนอนตายริมถนนเหมือนใบไม้ร่วงเมื่อปีที่ผ่านมาคงจะไม่หวนเกิดขึ้นซ้ำอีกในอนาคตอันใกล้นี้ อัญชุลีศิลปานวกุลเอาให้ชัดรายงาน
ชัดเจนนะครับขอบคุณพี่ด้วนอัญชุลีด้วย
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ